สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากคอมเมนต์คิดถึงบอกน้องขวัญด้วยนะคะ เสาร์ 5 ก็คิดถึงนะคะ แม่พลอยนะคะ วันนี้เราก็มาดูนะคะ วันนี้หนูอยากจะบอกว่า หนูเดินไปตามน้องช้างนะ หนูมาถึงที่ทำงานแล้วหนูเดินไปตามน้องช้าง ทีนี้หนูไม่รู้ว่าพี่ควาญอุ้ยมาด้วยนะคะ หนูก็ไม่รู้นะคะ หนูก็คิดว่าเตมาคนเดียวอะไรแบบนี้นะคะ หนูเห็นช้างแบบยืนขัดๆอยู่แบบนี้นะคะ เห็นแม่พลอยยืนขัดแบบก็ตกใจค่ะ เอ้า พี่ควาญอุ้ยมาคนเดียวอะไรแบบนี้ ไอ้ ไม่ใช่ น้องควาญนะคะ ควาญฝึกใหม่อย่างนี้ค่ะ เราก็กลัวเนาะ เราก็กลัวเพราะว่าน้องเป็นควาญฝึกใหม่นะคะ กำลังมาเลี้ยงช้างนะคะ ครั้งแรกในชีวิตได้ประมาณ 3 วัน 4 วันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แม่ๆจ๋าวันนี้ หนูก็ตกใจ หนูก็อุตส่าห์เดินไปตามช้าง เดินไปตั้งครึ่งทาง <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยนะคะ เหงื่อออกนะ แม่พลอยรู้กล้องด้วย ชูงวงให้ บอกว่าหลบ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 จะเดินไป <laughs> นี่นะคะ โอ้ย โอ้ย อ้าว ข้ามไปแล้วนะคะ นี่ อันนี้เป็นควานฝึกใหม่นะคะ เรากำลังเอาน้องมาฝึกได้ประมาณ 3 วันนี้นะคะ แม่ๆจ๋า แม่ๆท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าน้องไม่เคยเลี้ยงช้างนะคะ แล้วเราก็จับน้องมาฝึกนะคะ คือเนาะนะคะ เด็กน้อยนะคะ ถามว่ายังเด็กไหมก็ยังเด็กอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าการเรียนรู้นะคะ คือการแบบการฝึกฝนและการเรียนรู้นะคะ ก็นะคะ เดี๋ยวสักวันเขาก็คงจะรู้เองนะคะ นี่มาดูนะคะ เพราะว่าแม่พลอยเนี่ยจะเป็นช้างที่เข้ากันกับควานได้เร็วนะคะ นี่นะคะ เป็นช้างนิสัยดีอีกเชือกหนึ่งนะคะ นี่ดูนะคะ จะหันมาไหม จะหันไหม <laughs> หันมา รู้ความแล้ว อ้าว เกือบผ่านแล้ว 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 เอามา หมุนอีก หมุนอีก หมุน หมุน เวลาอนายบอกว่าให้หมุน หมุน หมุน มันก็สิหมุน เออ หมุน หมุน เว้าคือจั่งเว้านำคนจั่งซั้นแหละ เอา เอา <laughs> ระวังขาเด้อ <laughs> ระวังขาเด้อ เออ นี่ บอกมันว่าหมุน หมุน หมุน มันก็หมุนตามอานายเว้าหั่นล่ะ นี่นะคะ เป็นการฝึกนะคะ เพราะว่ามาขี่ได้หลายวันแล้วนะคะ 3 วัน วันนี้ก็นะคะ เริ่มได้แล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่กล้าปล่อยน้องนะคะ นี่ดูวิธีการใส่ขา <laughs> ขามันใหญ่นะคะ ใส่ยากนิดหน่อย ดูวิธีการใส่ขา พี่ควาญอุ้ยก็อยู่กับเสาห้าในป่าอยู่นู่นนะคะ เสาห้าแบบชอบอยู่ตามป่านะคะ ก่อนจะออกมาเจอนักท่องเที่ยวนะคะ ต้องให้เสาห้ากินหญ้ากินอะไร <laughs> ชมวิวนะคะ นี่ว่าจะให้พี่ควาญอุ้ยทำเชือกตัวนี้ให้ใหม่นะคะ เวลาน้องมานี่แบบจะได้รัดง่ายๆอะไรประมาณนี้ อันนี้มันใส่ยากนะคะ ดูใส่ <laughs> เอา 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 <laughs> ช้างก็ตัวใหญ่นะคะ คนก็ตัวเล็กนะคะ เอาดูใส่ ใส่ เอา เอา นั่งไปขายนะ ไปขายของนะ <laughs> ดูนะคะ เอา ใส่ได้หรือยัง ไปขายกล้วย ใส่ได้หรือยังเนาะ นี่เนาะ ใส่ได้หรือยัง <laughs> เอา เอา ดึงนะคะ เขาเรียกว่าร่างกายเลี้ยงช้างนะคะแม่ๆ น้องแบบตัวจ่อยมากนะคะ ตัวเล็กมากนะคะแม่ๆ จ๋า <laughs> บอกอยู่นะคะ หนูบอกน้องควาญอยู่บอกว่า ไปซื้อวิตามินซีนะคะ ไปซื้อวิตามินซีมากินนะคะ ซื้อยาบำรุงมากินจะได้แบบอ้วนๆนะคะ ขนาดควาญอุ้ยยังต้องกินยาบำรุงนะคะ ให้อ้วนนะคะ <laughs> นี่นะคะ อ้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ควาญของเรานะคะ นี่เห็นไหม แม่พลอย เอา เอา ทำอะไรกัน เอา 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 มีอะไร เอา เอา อาปากรอแล้ว เอา ไม่มีหมดแล้ว <laughs> โดนโกหก แลกตังค์บ่ โอเค